สวัสดีครับวันนี้มีงานประกอบตัวแปลกๆเข้ามาให้แปลงจาก single to single เนี่ยเป็น single to biwire ตัดออกแล้วก็แบ่งสายออกเป็น 2 ชุด เพื่อให้เป็นฝั่ง high กับฝั่ง low ทีนี้นับก่อนว่ามีกี่เส้นฝอยก็แบ่งเป็นครึ่งๆเลย ผมจะใช้นะครับ Dioxide Gold นะป้ายเคลือบไปเพื่อเพิ่มคุณภาพการนำสัญญาณของตัวนำนะ ก็ลองใส่นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะบัดกรีตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยที่ผมบัดกรีเสร็จแล้วนะ ผมจะลองบีบดูว่ามันจะบีบลงไหมบีบไม่ลงเลยตัวย้ำก็ย้ำไม่ลงนะเส้นเราก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ผมจะไม่เป่าเพิ่มนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียของนะเผื่ออนาคตเนี่ยลูกค้าเขาจะกลับมาใช้เป็น single to single ก็จะได้แบบ สวัสดีครับ ผม Toommenkk DIY Cable นะครับ วันนี้มีงานประกอบตัวแปลกๆเข้ามา ผมก็เลยว่าจะทำคลิปติดไว้เผื่อจะมีประโยชน์กับท่านอื่นนะครับ อันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งเขาส่งสายลำโพงของ Kimber Kable เข้ามาให้แปลงจาก Single to Single เนี่ยเป็น Single to biwire นะครับ เขาก็ส่งตัวสายเข้ามา 2 ชุดตัวนี้ แล้วก็มีตะกั่วเงินของ WBT ครับ 0820 อันนี้เป็นเบอร์เดียวที่ผมใช้อยู่ แล้วก็มีเป็นหางปลาครับ หางปลาชุบทองเนี่ยตัวเนี้ยลูกค้าส่งเข้ามาให้ด้วย มีเข้ามาทั้งหมด 12 ชิ้น ก็พอดีสำหรับ Single to biwire นะครับ 2 เส้น สายลำโพง 2 เส้น อันนี้ผมเก็บก่อน อันดับแรกก็ต้องดูก่อนว่าทางไหนต้นทางทางไหนปลายทาง นี้ผมดูจากตัวสกรีนของบนสายเนี่ยเนาะไม่รู้ว่าเห็นไหมเดี๋ยวผมเพิ่มกล้องอีกตัวดีกว่า เพราะปกติผมใช้ GoPro 2 ตัว แต่ว่า GoPro มันไม่มีโฟกัสก็เลยต้องใช้กล้องมือถือมาช่วยอีกตัวหนึ่งเพื่อความถูกต้องเพื่อความรวดเร็วและง่ายในการทำความเข้าใจเนี่ยครับ Kimber Kable เขาจะสกรีนมา ผมก็เลยเดาว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นปลายทางเนาะทีนี้ ผมจะทำยังไงบ้างก็คือฝั่งต้นทางเนี่ยผมจะปล่อยไว้ก่อน ฝั่งเนี้ยอันนี้เป็นต้นทางนะ อันนี้จะยังไม่ยุ่ง จะมาทำทีหลังคือจะมาบัดกรีใส่ตัวหางปลาเพิ่มเข้าไป ที่จะทำคือทำฝั่งนี้ฝั่งปลายทางเนี่ยต้องตัดออกแล้วก็แบ่งสายออกเป็น2ชุด เส้นละ2ชุด2ชุด เพื่อให้เป็นฝั่ง high กับฝั่ง low แล้วก็บัดกรีเชื่อมกับหางปลาเข้าไปคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีเก็บงานเพิ่มเพื่อความสวยงามอีกนิดนึง ก็น่าจะเรียบร้อย ผมจะลองทำดูก่อนเส้นหนึ่งแล้วกันทำแบบละเอียดให้ดูก่อนเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็จะทำแบบอาจจะไม่ถ่ายแบบละเอียดเส้นที่2ถ่ายแบบรวบๆไปเลย อันนี้เป็นฝั่งท้ายเนาะ ก็ตัดออกก่อน ให้ตัดให้เสมอกันนะ ทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็ขยับเข้ามา ทีนี้นับก่อนว่ามีกี่เส้นฝอย อันนี้ผมนับเป็นเส้นฝอยแล้วกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มี8เส้น ก็แบ่งเป็นครึ่งๆเลย ครึ่งๆก็คือ ฝั่งละ4ก็ม้วนตีเกลียวให้สวยๆหน่อย สีขาวก็มี8เส้นเหมือนกัน ก็แบ่งครึ่ง ดึงม้วนออกมาประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วต่อไปก็ วัดดูก่อน ว่าจะต้องปอกสายประมาณไหน ประมาณ1เซน เดี๋ยวตัดให้เสมอก่อน ปอก1เซน ผมก็จะใช้คัตเตอร์ในเทคนิคของผมนะ ผมใช้คัตเตอร์ทำประมาณนี้ทำเป็นเครื่องหมายไว้ มันจะมีขีดๆประมาณ1เซน แล้วก็ใช้ คีมปอก แล้วก็ม้วนตีเกลียวอีกรอบหนึ่งเพื่อความสวยงาม แล้วก็บิดเลยครับ บิดให้เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ตัดปลายก่อนให้เสมอกัน แล้วก็ปอกที่1เซน แล้วก็ม้วนตีเกลียวใหม่อีกรอบหนึ่ง เพื่อความสวยงาม ผมจะลองถ้าเอา ไว้ฝั่งเดียวจะสวยไหม ก็จะประมาณนี้เนาะ ใส่ไว้ฝั่งหนึ่งน่าจะสวยกว่า อันนี้ก็เหมือนกัน ตัดให้เสมอ แล้วก็ปอกที่ประมาณ1เซน เอาละครับประมาณนี้นะคร่าวๆก็เก็บปลายหน่อย ตัดเก็บปลายให้มันเสมอ ใส่ท่อหดเบอร์ไหน น่าจะเป็นเบอร์7อันนี้คือท่อหดที่ผมใช้เก็บงานนะเบอร์7เบอร์7พอดีก็เก็บงานเพิ่มสักประมาณ2เซน2เซนน่าจะกำลังสวยก็ ตัดท่อหดที่2เซน ตัดเผื่อไปเลยทีเดียวครับ6ชิ้น 2 3 4 5 6 สีดำอีก6ชิ้น หุ้มด้วยท่อใส อีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรง อันนี้ครบทีนี้ต่อไปก็บัดกรีตัวนี้รวบไว้ก่อนผมจะใช้นะครับดีออกไซด์โกนะป้ายเคลือบไปหยอดไว้เพื่อเพิ่มคุณภาพการนำสัญญาณของตัวนำนะ ทำให้เนื้อเสียงมีความลื่นไหลมากกว่าเดิม ก็เนี่ยครับใช้อันนี้ลูกค้าซื้อมาให้ผมนะติดมาด้วย อันนี้ผมบัดกรีเสร็จแล้วนะ บัดกรีเคลือบไว้เสร็จแล้วก็เก็บปลายหน่อย ตัดเก็บปลายให้มันสวยงาม ก็ ลองใส่นะครับมันก็จะไปอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ บัดกรีตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเพิ่มไว้ ไม่รู้ว่าจะบัดกรีลงไหมอันดับแรกก็ใช้ออกไซด์โกป้ายเคลือบไปที่ตัวก้ามปูไว้ก่อน อีกตัวอีกชุดหนึ่ง บัดกรี มันร้อนครับต้องใช้ครีมคีบไว้ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ เราต้องใส่นี่ไปก่อน ใส่ท่อหดเข้าไป ถ้างั้นก็ บัดกรีก่อน บัดกรีก่อนแล้วค่อยย้ำเพราะว่า ตัวก้ามปูเนี่ยมันแข็งมาก ต้องค่อยๆทำนะเพราะว่ามันบัดกรียาก อย่างเงี้ยได้ครับประมาณนี้ ต้องจี้ไปให้จนตะกั่วมันไหล ก็ทีนี้ไม่ยากแล้วพอรู้เทคนิคแล้ว แล้วก็วางแบบนี้ อ๋ออย่าลืม นะครับอย่าลืมต้องใส่ไว้ก่อนเพราะว่าท่อหดเราใช้มันเล็กกว่านะบัดกรีไปก่อนแล้วมันจะใส่ท่อหดไม่ได้ต้องใส่ท่อหดไว้ก่อน นี่ผมบัดกรีเสร็จแล้วนะผมจะลองบีบดูว่ามันจะบีบลงไหมเพราะว่า ตัวหางปลานี่มันแข็งมากครับเนี่ย บีบไม่ลงเลย ตัวย้ำก็ย้ำไม่ลงเลยนะ ก็ย้ำไม่ลงย้ำไม่ได้ ก็ต้องใช้แบบนี้แหละ ค่อยๆหดเป่า ต้องร้อนเป่าค่อยหด พอเราหุ้ม ท่อสีเสร็จแล้วนะเป่าเสร็จแล้วเราก็ใช้ท่อใสนะหุ้มอีกชั้นหนึ่ง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงความเหนียว นี่ครับ พอหุ้มแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ผมจะไม่เป่าเพิ่มนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียของนะเผื่ออนาคตเนี่ยลูกค้าเขาจะ กลับมาใช้เป็น single to single ก็จะได้แบบใช้ท่อเดิมได้เลย ไม่ต้องเสียของ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะทำฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองทำตัวนี้ก่อน อันนี้ครับเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งเส้นประมาณนี้ อันนี้เป็นต้นทางนะ ฝั่งซิงเกิล นี่เป็นฝั่งไบไวครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกเส้นหนึ่ง จะได้ครบ ทั้งเซต ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองทำเส้นนี้ ที่เหลือ ทำเหมือนเส้นเมื่อกี้เลย ทุกอย่างครับ เดี๋ยวมาดูกัน สรุปนะครับเนี่ยตอนนี้ผมทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเปิดกล้องอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ อันนี้เป็น ฝั่งซิงเกิล ของเดิมเนี่ยมันจะไม่มีหัวมา ผมก็มา ลูกค้าก็ส่งหัวมาให้ก็บัดกรีหัวใส่ เป็นแบบก้ามปูเนาะลูกค้าเขาต้องการใช้แบบก้ามปูทั้งสองฝั่ง นี่ดูส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งปลายทาง นี่ครับเป็นไบไว high และ low
ได้แล้ว
นี่ซ้ายขวา เนี่ยครับประมาณนี้ ก็ ผมไม่รู้นะแนวเสียงของสายตัวนี้จะเป็นแบบไหนเพราะว่าตอนแรกผมขอยืมลูกค้าแล้วแต่ว่าลองเสียบแล้วมันสายมันสั้นไปมันไม่พอดีกับชุดของผมก็เลยไม่ได้ลองฟังเลยว่าเสียงเป็นยังไงก็อันนี้เดี๋ยวผมจะส่งคืนอาจจะเป็นพรุ่งนี้ให้ลูกค้าไปลองใช้ดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราฟัง feedback โอเควันนี้พอแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ